ทุกคนเคยนึกถึงคำสั่งครั้งสุดท้ายกันไว้ไหมคะ ไม่ได้เป็นลางร้ายหรือว่าเป็นการสาปแช่งตัวเองแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการตั้งคำถามว่าถ้าเราตุยหรือว่าถึงแก่ความตายไปแล้วทรัพย์สินของเราเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนกันนะคะ ซึ่งตามกฎหมายเราแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีพินัยกรรมนะคะ ทรัพย์สินของเรานะคะ ก็หลังจากที่เราตุยไปแล้วเนี่ยก็จะตกไปอยู่ในกองมรดก ซึ่งตามกฎหมายทาง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ อันนี้ว่าด้วยเรื่องมรดกเนี่ยเขาก็จะตกไปอยู่ในกองมรดก ซึ่งจะส่งต่อถึงทายาทอยู่ทั้ง 6 ลำดับนะคะ ลำดับแรกเนี่ยคือผู้สืบสันดานก็คือเป็นลูกนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นบิดามารดานะคะ ลำดับที่3เนี่ยก็จะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะคะ ลำดับที่4จะเป็นพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน ลำดับที่5นะคะจะเป็นปู่ย่าตายาย และลำดับที่6จะเป็นลุงป้าน้าอานะคะ ก็จะไล่ลำดับลงมาแบบนี้เลยกรณีที่ไม่มีพินัยกรรมเนาะ แต่ปัญหาในเรื่องของมรดกเนี่ยเขาก็จะแบ่งตามส่วนเลยว่าลำดับแรกเนี่ยถ้ามีลำดับแรกก็จะไม่ส่งต่อถึงลำดับที่4ที่5ที่6อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเขาจะแบ่งมีจำนวนกี่คนเขาก็จะแบ่งทรัพย์สินตามจำนวนคนจะเห็นในข่าวหรือว่าในสังคมเราค่อนข้างเยอะว่ามีการทะเลาะกันเองในหมู่ของญาติพี่น้องพ่อแม่กันเองนะคะว่าทรัพย์สินเนี่ยในส่วนนี้ควรจะตกเป็นของใครมากน้อยเพียงใดเนาะซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงตามเจตนาที่เรามีว่าเราอยากที่จะแบ่งทรัพย์สินให้ใครจำนวนเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งเวลาไม่มีพินัยกรรมคืออาจจะทำให้ญาติพี่น้องเนี่ยทะเลาะกันเองหลังจากที่เราตุยไปแล้วว่าสรุปใครควรที่จะได้รับทรัพย์สินชิ้นไหนเท่าไหร่จำนวนยังไงบ้างนะคะอาจจะมีการทะเลาะกันได้เนาะถ้าสมมติเขาสามารถเจรจากันได้นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันจะมีปัญหาเวลาที่เขาแบ่งทรัพย์สินไม่ลงตัวนะคะแก้ไขก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยทำพินัยกรรมนะคะซึ่งพินัยกรรมสามารถทำได้ตั้งแต่อายุ15ปีนะคะ15ปีก็คือสามารถทำพินัยกรรมได้เลยว่าจะยกทรัพย์สินของเราส่วนตัวของเราเนี่ยหลังที่เราตุยเนี่ยไปให้ใครนะคะซึ่งพินัยกรรมก็จะมีได้ ส่วนใหญ่เนาะที่ทำกันเนี่ยจะมีอยู่3รูปแบบนะคะรูปแบบแรกก็คือเป็นรูปแบบปกติอันนี้ก็คือเป็นแบบจะเป็นเขียนเป็นพิมพ์ก็ได้นะคะให้ทนายเขียนก็ได้หรือว่าให้คนอื่นๆเนี่ยช่วยเขียนให้ก็ได้แต่ว่าแบบธรรมดาเนี่ยต้องมีพยานทั้งหมด2คนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งคือเป็นแบบเขียนเองทั้งฉบับก็คือเป็นกรณีที่ เราไม่ได้ไว้ใจว่าจะมีให้พยานมาฟังเพราะเราก็ไม่ แน่ใจว่าคนที่เป็นพยานเนี่ยเขาจะเก็บความลับเรื่องทรัพย์สินของเราได้มากน้อยเพียงไรก็คือว่าไม่มีคนที่สามารถไว้ใจได้ไม่มีคนสนิทเนี้ยค่ะก็สามารถเขียนเองได้แต่ว่าข้อจำกัดในพินัยกรรมฉบับเขียนเองก็คือว่าต้องเป็นการเขียนเท่านั้นพิมพ์ไม่ได้นะคะคือต้องเขียนด้วยลายมือเองทั้งฉบับเลยและมีการลงลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมเองนะคะอันนี้จะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของผู้เขียนที่ต้อง ทำเองทั้งฉบับนะคะอันนี้จะเป็นรูปแบบเขียนเองทั้งฉบับรูปแบบที่3ก็คือเป็น พินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมืองคือกรณีที่เราก็ไม่รู้ว่าพินัยกรรมเขียนยังไงกลัวจะเขียนไม่ถูกหลักอาจจะทำให้ตัวพินัยกรรมเนี่ยไม่ได้มีผลบังคับใช้เนาะซึ่งในการแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือว่าสามารถไปให้นะคะที่อำเภอเขาทำพินัยกรรมได้แต่ว่าในรูปแบบของเอกสารฝ่ายเมืองอันนี้ค่ะก็ยังต้องมีพยานอยู่นะคะก็คือต้องพาพยานไปด้วยแต่ก็สามารถไปให้นายอำเภอเป็นคนเขียนพินัยกรรมเองได้นะคะแล้วก็สิ่งที่เราคิดว่าสำคัญที่สุดหลังจากไม่ว่าจะเป็นจัดสรรทรัพย์สินหลังที่เราตุยไปแล้วว่าจะให้ใครอะไรยังไงเนี่ย ก็คือการที่รวบรวมทรัพย์สินที่เรามีอยู่นะคะไว้ อย่างเช่นสมุดธนาคารโฉนดที่ดินหรือว่าเป็นทรัพย์สินมีค่าอะไรอะค่ะไว้ในจุดจุดหนึ่งที่สามารถบอกคนที่ไว้ใจได้ว่าถ้าเราตุยไปแล้วเนี่ยทรัพย์สินของเราจะอยู่ในนี้นะคะเพราะว่าเคยมีเคสก็คือคนใกล้ตัวเป็นคุณปู่เองนะคะก็นำบัญชีเนี่ยไปแอบไว้ในกาน้ำชาเก่าๆนะคะซึ่งหากันวุ่นทั้งบ้านเลยไม่เจอนะคะซึ่งก็แนะนำว่าใครมีทรัพย์สินอะไรเนี่ยก็คือเก็บรวมๆไว้แล้วก็บอกคนที่เราสามารถไว้วางใจได้ว่าเราเก็บไว้ตรงนี้นะถ้าเราตุยขึ้นมาก็ให้เอาพวกนี้ทรัพย์สินพวกนี้ไปจัดสรรตามประสงค์ของเราตามที่ทำพินัยกรรมไว้หรือว่าให้ญาติพี่น้องไปจัดการอะไรกันต่อก็ว่ากันไปนะคะก็คือค่อนข้างสำคัญเลยสำหรับใครที่ มีทรัพย์สินในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่แน่ใจว่าชีวิตนี้จะอยู่ไปได้อีกยาวแค่ไหนแล้วก็ไม่ได้เป็นการแช่งแต่อย่างใดแต่ว่า ทำให้ไม่มีปัญหาว่าวันที่เราตุยไปแล้วคนข้างหลังเขาจะไม่ไปทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นระหว่างกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้แต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะถามว่าถ้าเราไม่มีลูกเลยไม่มีญาติที่ไหนเนี่ยทรัพย์สินเนี้ยเราจะควรจัดการยังไงดีนะคะก็จะมีอย่างองค์กรเพื่อการกุศลหน่วยงานหรือว่าจะเป็นมูลนิธิที่เขาช่วยเหลือสังคมอะค่ะตรงนี้เราอาจจะศึกษาดูก่อนว่าองค์กรไหนที่ถูกใจเราที่ใช่สำหรับเราแล้วก็คิดว่าทรัพย์สินของเราจะช่วยสนับสนุนเขาขับเคลื่อนสังคมให้ดียิ่งขึ้นก็ลองศึกษาดูแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือขององค์กรนะคะแล้วก็ติดต่อสอบถามเขาดูเนาะแล้วก็ เขียนในพินัยกรรมว่าทรัพย์สินของเราในส่วนนี้จะยกให้มูลนิธินี้จำนวนกี่บาท หรือว่ายกอะไรให้ประมาณนี้ค่ะ ก็ระบุให้ชัดเจนไว้เนาะ ก็เรื่องพินัยกรรมถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับนักกฎหมายคิดว่าสำคัญควรที่จะมีกันไว้ทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้อยากให้เกิดความวุ่นวายในเรื่องของทรัพย์สินของเราหลังที่เราตุยไปแล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ทำพินัยกรรมไว้นะคะ จะได้ไม่ทะเลาะกัน